เราโยคะเล่นได้ทุกที่ค่ะแม้กระทั่งในบ้านของเราเองแม้กระทั่งเวลาที่เราเล่นเกม แล้วก็กิ้งไปก็กิ้งแค่เนี้ยก็กิ้งไป
โหยงี้กี่รอบก็ได้
อ่ะกิ้งแล้วขึ้นมาให้ดูหน่อยดิสักสามรอบพอแล้วกลับขึ้นมาให้ได้
ถือให้
เขาตีให้เอ
<laughs> ถือให้
อ
เราจะเริ่มเทคหนึ่งแล้วนะคะ
เฮ้ยตีเสลดยังเรียบร้อยเลย
เลิฟใครดีล่ะคะ
เออเออ in love ไหมคะ
ไอ้เรื่องความรักเนี่ยคำว่ารักเนี่ยเฉยๆ แต่ศรัทธาเนี่ยมันมันมากกว่า ลากขาซ้ายมาเห็นไหมว่ากดนี่ พอผิดปั๊บก็เอานี้ลงค่ะ
โอเค
ลงไปเลย